สวัสดีค่ะ มาพบกับติ๊กเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ติ๊กจะพาทุกท่านมาชมกล้วยไม้แคทลียา ที่เลี้ยงที่สวนบ้านติ๊กเองนะคะ กล้วยไม้แคทลียาที่ปลูกที่จะพาทุกท่านมาชมนี้ เป็นกล้วยไม้ ที่ซื้อมาเป็นการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อจาก ขวดแก้วนะคะ การที่ซื้อมาเลี้ยงตั้งแต่ เดือนตุลาคม พ.ศ. 2563 นะคะ จนมาถึงปัจจุบันนี้ ก็ อายุก็จะประมาณเข้า3 ปีได้นะคะ ติ๊กพาทุกท่านมาชมการแทงช่อดอกของเขา ดอกแรกและก็กระถางแรกที่เขาออกดอกนะคะ มาชมเลยค่ะ กระถางแรกในการเลี้ยงกล้วยไม้แคทลียา นี่เป็นกล้วยไม้แคทลียาที่ลุ้นดอกนะคะ การออกดอกของเขาก็ได้เห็นแล้วนะคะ แคทลียาที่เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนี้ก็จะเป็นดอกชนิดที่ ลุ้นมากเลยนะคะ การออกดอกของเขาก็ดูสวยงาม เป็นต้นแรกที่ออกดอกให้เห็นให้ชม แล้วก็มีการบานเพิ่งบานนะคะ ตอนนี้สีของเขายัง ไม่เข้มมาก เพราะว่าบานยัง ไม่เต็มที่นะคะ สีดอกเขาจะเป็นสีที่สวยหลากหลายสีเลยนะคะ กล้วยไม้แคทลียาที่สวนบ้านติ๊กเองค่ะ ในการเลี้ยง เพิ่งเห็นดอกเป็นดอกแรกเลยนะคะ นี่เป็น กล้วยไม้แคทลียาที่ลุ้นสีมากเลยนะคะ ในการ ออกดอก มีลักษณะการบานออกมา ดูความสวยของสีดอกก็ ดูปากขอบของเขาก็มีลักษณะที่ ดูสวยมากเลยนะคะ แต่การบานของเขายังไม่เด่นชัดมาก เนื่องจากดอก เพิ่งบานยังไม่เต็มที่นะคะ ติ๊กพาทุกท่านมาชม กระถางแรกในการออกดอก ในการลุ้นสีของกล้วยไม้แคทลียานะคะ ที่ระยะเวลาในการเลี้ยงก็ประมาณ3 ปีได้นะคะ ตั้งแต่ นำมาเลี้ยงมานะคะ ตั้งแต่เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อทุบ เนื้อเยื่อต้นเล็กๆออกจากขวดนะคะ อันนี้ก็ กระถางของเพื่อนเขาก็มี อยู่อีกหลายกระถางเลยค่ะที่ยังไม่บาน ติ๊กพาทุกท่านมาชม แล้วก็รอลุ้นต่อไปนะคะว่ากระถางที่จะบานต่อไปจะมีสีอะไรนะคะ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันอีกนะคะต้นของเขา มาฝั่งนี้ต้น แคทลียาที่ อยู่ในขวดรุ่นเดียวกันนะคะ ก็จะมี ลำต้นที่ ใบลักษณะรูปใบก็ จะต่างกันนะคะ อันนี้ก็จะยาวขึ้นมาหน่อยลักษณะใบของเขา อันนี้ใบก็จะสั้นมาหน่อยนะคะ อันนี้เป็นรุ่นเดียวกันที่ได้ปลูกไว้นะคะ ก็รอลุ้นต่อไปในการ แทงช่อดอกของกล้วยไม้แคทลียาเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะคะ ในการปลูกแคทลียานี้ ก็ใช้ เวลานานพอสมควรนะคะ เพราะว่าติ๊กเลือกที่จะเลี้ยง ตั้งแต่ต้น อ่อนของเขาอยู่ในขวดนะคะ ก็นำซื้อมาแล้วก็ได้ปลูกลงกระถาง แล้วก็กว่าจะ โตมาได้ขนาดนี้ก็3 ปีแล้วนะคะ การเลี้ยงกล้วยไม้นี้ก็เป็นอะไรที่มีความสุขมากเลยนะคะ ถ้าเราเลี้ยงมาแล้วมีการเจริญเติบโตแล้วก็ มีการแทงช่อดอกทำให้เกิดความสุขนะคะ สุขที่ได้เลี้ยงดู แล้วก็ได้ชมความสวยของดอกของเขานะคะ อันนี้ก็เป็นความสุขอีกแบบหนึ่ง ที่ติ๊กชอบนะคะชอบที่จะดูแลเลี้ยง ไม้ดอกไม้ประดับนะคะ ในกระถางรุ่นนี้ก็มี อยู่หลายกระถางเลยนะคะ ก็จะมีกระถางแรกที่ดอกเขา บานออกมา พาทุกท่านมาชมความสวยงามของแคทลียา ลุ้นสีกันนะคะ อันนี้ก็ชื่อของเขาก็ยังไม่แน่ชัดนะคะว่าเป็น แคทลียา ชื่อว่าอะไรนะคะแต่ เป็นการ เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อจากขวด ก็เลยยังไม่รู้แน่นะคะว่า ดอกนี้เป็นชื่อว่าแคทลียาอะไรนะคะ แคทลียาในกระถางแรกและก็ต้นแรกที่ได้เลี้ยงมาในระยะเวลา3ปีนะคะ ก็เป็นดอกที่สวย ถูกใจมากเลยนะคะ แล้วก็รอรุ้นอีกกระถางอื่นนะคะ ว่าจะมีการบานแล้วก็ดอกเขาจะเป็นสีอะไรนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมช่องติ๊กอีสานพาดู YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ติ๊กด้วยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ